ให้ลูกทำไมไม่ลงไปเล่นน้ำ ผมกลัวปลาฉลามครับพ่อ มันจะไปมีได้ไงปลาฉลาม นี่มันน้ำไม่เค็มนะลูก นี่ไม่ใช่ทะเล เดี๋ยวงั้นพ่อไปซื้อของกันนะลูกรออยู่ตรงนี้ อืมลงน้ำก็ได้เหรอ นี่นั่นตัวอะไร ช่วยด้วยครับพ่อผมจะโดนฉลามกิน อ่ามันจะเกยตื้นขึ้นมาทำไม เอ๋อ้าวยังไม่ได้เดินไปเลย นี่มันไอ้หลามนี่หวะ เฮ้ยไปไอ้หลาม แฟว เอาแล้วนี่มันมือเคยนี่